ก็สำหรับวิดีโอตอนนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะฮะ บัญชีทศนิยม 4 ตำแหน่งนะครับแล้วก็ 5 ตำแหน่งนะครับผม คือนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับผมโบรกเกอร์นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ 80 80 90% นะครับผม โบรกเกอร์นะฮะจะมีบัญชี 2 ประเภทนะครับผมก็จะมีบัญชีแบบที่ผมเคยสอนเรื่องเซนกับดอลลาร์แล้วนะครับเขาก็ยังแบ่งแยกไปอีกนะครับเป็นบัญชีประเภท 4 ตำแหน่งกับ 5 ตำแหน่งนะครับผม แต่ปัจจุบันนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็น 5 ตำแหน่งเกือบทั้งหมดแล้วนะครับผม ก็มีโบรกเกอร์อย่างเช่น Forex for You เนี่ยนะฮะซึ่งเปิดมานานนะครับ ก็ยังมีบัญชีทศนิยม4ตำแหน่งให้เราใช้กันอยู่ นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูประเภทบัญชีก่อนนะครับผมตอนนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งเปิดบัญชีนะครับเพราะมันยังมีเรื่องราวอีกมากนะครับที่คุณจะต้องรู้ก่อนที่คุณจะเปิดบัญชีเทรดจริงๆนะครับผมตอนนี้ให้ใช้บัญชี demo ไปก่อนนะครับ เรามาดู account type ของในส่วนของ Forex for You นะครับผม นะครับก็คือ Forex for You เนี่ยฮะเขาจะแบ่งบัญชีออกเป็น เซนใช่ไหมครับผมเซนแล้วก็ คลาสสิกเนี่ยคลาสสิกก็คือดอลลาร์นะครับแล้วก็ Pro HTP นะครับก็คือดอลลาร์เหมือนกันนะครับเซนเนี่ยนะครับจะแบ่งย่อยออกเป็น2ตัวนะฮะก็คือเซนธรรมดานะครับอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เซน NDD นะครับไอเซนธรรมดาเนี่ยครับผมนะฮะจะเป็น4ตำแหน่งนะครับส่วนเซน NDD เนี่ยจะเป็น5ตำแหน่งนะฮะ NDD ย่อมาจาก No Dealing Desk นะครับผม ตรงนี้ขยายความมาเองแล้วกัน No Dealing Desk คืออะไรนะครับ HTP คืออะไรนะครับผม เรารู้ว่าเซนเนี่ยนะฮะเซน NDD เนี่ยเซนธรรมดาเนี่ยคือทศนิยม4ตำแหน่ง ส่วนเซนNDD เนี่ยคือทศนิยม5ตำแหน่ง นะครับ แล้วส่วนบัญชีคลาสสิกนะฮะซึ่งเป็นบัญชีประเภทดอลลาร์เนี่ยครับผม นะถ้าเป็นคลาสสิกธรรมดานะครับจะเป็น4ตำแหน่ง นะครับถ้าเป็นคลาสสิก NDD เนี่ยก็จะเป็น5ตำแหน่งนะครับข้อดีนะครับข้อดีของ ไอ้พวกทศนิยม5ตำแหน่งเนี่ยนะครับผมนะฮะมันจะเป็นเวลาคุณเทรดเนี่ยนะฮะออเดอร์ของคุณจะถูกส่งไปที่LP หรือโบรกเกอร์โดยหรือธนาคารโดยตรงนะครับผม แต่มันจะ spread มันก็จะต่ำนะ spread จะต่ำนะฮะแล้วก็จะแถมมาด้วย คอมมิชชั่นลบนะครับผม นะเดี๋ยวเราค่อยไปอธิบายรายละเอียดกันทีหลังดีกว่าเนาะนะครับเรื่องของประเภทบัญชีนะครับ ซึ่งผมก็จะมีแนะนำอยู่แล้ว นะครับผมให้คนเลือกใช้แต่ตรงนี้เนี่ยเรามาเรียนรู้เรื่องเซนเรื่องทศนิยม5ตำแหน่งกับ4ตำแหน่งก่อนนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ในฝั่งนี้นะครับในฝั่งซ้ายเนี่ยนะฮะจะเป็นบัญชีทศนิยมแบบ5ตำแหน่งนะครับผม นะฮะ1 2 3 4 5นะครับส่วนฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นทศนิยม4ตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดู คู่เงิน EU ดีกว่านะครับ EU นะครับ แต่ถ้าเป็นไอ้พวกที่ตามด้วย JPY นะฮะผมนะที่มี JPY เนี่ยนะครับจะเป็น2ตำแหน่งกับ3ตำแหน่งนะครับซึ่งก็หลักการเดียวกันนะครับผม แต่เราพูดเรื่อง4ตำแหน่งก่อนแล้วกันคู่หลักนะฮะอย่างเช่น EU เนี่ยนะครับผม ฝั่งซ้ายเป็น5ตำแหน่งนะฮะฝั่ง นี้เป็น4ตำแหน่งนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูราคานะครับ เปิดมาปุ๊บอันนี้เป็นของ4ตำแหน่งนะครับอันนี้เป็นของ5ตำแหน่งนะครับส่วนไอ้ฝั่งนี้นะครับจะเป็นของ4ตำแหน่งแล้วกันนะครับนี่ นะครับ คือเราดูที่ราคา buy กับ sell ราคา buy ดีกว่าเนาะราคา buy นะครับ เห็นไหมครับถ้าเป็นทศนิยม5ตำแหน่งเนี่ยนะครับผมมันจะมี buy market นะครับคือหมายถึงว่าราคาที่คุณเปิดถ้าคุณใช้บัญชี5ตำแหน่งเนี่ยนะครับ โบรกเกอร์เนี่ยจะ feed ราคาคุณเขาจะ feed ออเดอร์คุณไปที่นู่นเลยนะครับส่งออเดอร์คุณไปที่ตลาดเลยนะครับหรือพวก LP หรือพวก ธนาคารเลยนะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งนี้นะครับโบรกเกอร์เขาจะจับบัญชีคุณเนี่ยออเดอร์คุณเนี่ยชนกับ เทรดเดอร์ท่านอื่นนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำผมแนะนำให้เล่นฝั่งนี้ดีกว่าให้เล่นฝั่ง5ตำแหน่งให้เล่นบัญชี5ตำแหน่งดีกว่านะครับ แต่ราคาเห็นไหมครับราคามันจะมีเหลื่อมล้ำกันอยู่นะครับผม นะครับซึ่งก็จะไม่ตรงกันมากนะครับ แต่ประเด็นสำคัญเนี่ยนะครับเราจะให้ดูว่านะครับ ไอ้ตำแหน่งที่5เนี่ยนะครับผมมันไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับเราจะใช้จริงๆก็คือตำแหน่งที่4นับเป็น1นะครับ คือมันจะมีหน่วยนะครับ นี่กว่าหน่วย10ร้อยพันใช่ไหมครับผม ถ้าไอ้ตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งที่4เนี่ยขยับ1จุดเนี่ย ขยับ1เนี่ยเราจะเลือก1จุด1 pip 1 point นะครับผม นี่ก็เหมือนกันไอ้ฝั่ง5นี่ก็เหมือนกันนะครับผมนะฮะเราจะเริ่มนับตำแหน่งที่4เป็น1นะครับ1จุด2จุด3หน่วย10ร้อยหน่วย10ร้อยพันนะครับซึ่งตำแหน่งที่5นะครับผมนะบางโบรกเกอร์มันจะใช้ตัวเลขเป็นตัวน้อยนะครับตัวเล็กหรือบางโบรกเกอร์ใช้ตัวใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับซึ่งเขาทำให้รู้ว่าไอ้ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยนะครับเขาไม่นับนะฮะคุณลองนึกภาพนาฬิกาจับเวลาไหมครับนาฬิกาจับเวลาของนักกีฬามันจะวิ่งมันจะมีตัวท้ายวิ่งตัวสุดท้ายวิ่ง1วิ2วิอย่างเงี้ยนะครับผมนั่นแหละไอ้ตัวหลังเนี่ยนะครับมันก็คือเขาไม่นับนะครับมันเพราะมันเร็วมันเคลื่อนไหวเร็วนะครับผม นะครับก็อย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดสไลด์ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับก็คือหลักการคิดและคำนวณเนี่ยเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างเช่นว่าผมเอาราคาเริ่มต้นที่ 1.50001 นะครับสำหรับ5ตำแหน่งนะแล้วก็ 1.5000 สำหรับ4ตำแหน่งครับเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่า 1.5 ถ้าเกิดว่าบัญชี5ตำแหน่งเนี่ย ไอตัวท้ายสุดเนี่ยขยับ1 2 3 4นะครับตัวที่4ไอบัญชีตำแหน่งเนี่ยบัญชี4ตำแหน่งเนี่ยนะครับผมทศนิยมสุดท้ายเนี่ยหลักหน่วยเนี่ยนะครับมันจะยังไม่ขยับนะครับ จนกว่าจะ ถ้า บัญชี5ตำแหน่งขยับเป็น10นะครับ ไอ้4ตำแหน่งเนี่ยขยับเป็น1นะครับนั่นแหละนะครับผมเนี่ย เราจะนับแค่1นะครับผม1จุดขยับ1จุดนะครับอย่างเงี้ยนะครับผม ถ้าเกิดว่า5ตำแหน่งเป็น 1.5001 แล้วก็11นะครับเป็น11 12นะครับผมไอ้4ตำแหน่งนี้ก็ยังเป็น1อยู่นะ หลักคณิตศาสตร์ทั่วไปนะครับผมนะฮะพอขึ้นไป20ปุ๊บเนี่ยนะครับไอ้4ตำแหน่งจะเป็น2เห็นไหมครับ5ตำแหน่งเป็น20ไอ้4ตำแหน่งจะเป็น2นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในโปรแกรม MT4 นะฮะว่าเราลองเปิดดูแล้วกันนะฮะ ผมจะทำให้ดูว่านะครับ คือ ไอ้หลักการคิดอ่ะมันเหมือนกันนะครับผม ไอ้ฝั่งขวาเนี่ยเป็นบัญชีดอลลาร์นะครับผมเป็นบัญชีดอลลาร์ไอ้ฝั่งซ้ายเป็นบัญชีเซนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเสียสละ ให้ดูเลยกันนะครับ ถ้ามันเสียนะครับผมแต่มันคงเสียแล้วแหละนะครับ ล็อต 0.1 เห็นไหมฮะ ไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยครับซึ่งเป็นบัญชีเซนด้วยเนี่ยนะครับผมนะฮะถ้าผมเปิดล็อต 0.1 เนี่ยนะครับ ขยับ 1 จุดนะครับ บวกลบ 1 จุดคือจุดละ 1 เหรียญ จุดละ 1 เซนนะครับไอ้ส่วนฝั่งขวาเนี่ยนะครับ ผมเปิดล็อต 0.1 นะครับบวกลบ 1 จุด ขยับ 1 จุดเนี่ยก็คือจุดละ 1 เหรียญเลยนะครับผม นั่นหมายความว่าบัญชีนี้ผมจะสามารถติดลบได้แค่ 26 เหรียญ นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า margin ผมจะพอหรือเปล่านะครับ ลองเปิดดูนะ เปิด buy แล้วกัน margin พอนะครับ free margin มีแค่ 4.3 เองนะครับ พอใช้ margin ไปทั้ง 21 โอเคเดี๋ยวเรามา รีบอธิบายเลยด้วยกันนะครับผม อ่ะนะครับเพื่อนเห็นไหมครับว่าเมื่อกี้ผมเปิดออเดอร์ใกล้ๆกันนะครับเอานี่เป็น add point นะครับ อ่ะ นะครับผมเปิดเมื่อกี้ผมเปิดออเดอร์ไอ้สองฝั่งเนี่ยใกล้ๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือจุดละ 1 เหรียญนะครับลบ2จุดเห็นไหมครับ ลบ2จุดเพราะสี่ตำแหน่งเนี่ยมันจะโชว์อย่างนี้เลยมันจะโชว์ลบ2อย่างนี้เลยนะครับก็คือลบ2จุดก็คือลบ2เหรียญนะครับส่วนตรงนี้เห็นไหมครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมฮะ10จะเป็น1นะครับผมบวก1นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับว่าไอ้ทศนิยมตัวท้ายเนี่ยนะครับอันนี้เป็นทศนิยม5ตำแหน่งนะฉะนั้นนะครับ ตัวท้ายเนี่ยมันจะขยับเร็วนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็คือบวกแค่1จุดเองนะครับบวก1จุดนะครับ แล้วก็ได้ไม่เต็ม บวก1จุดก็จะได้จุดละ1 0.1 ก็คือจุดละเพราะมันจุดละ1เซนใช่ไหม จุดละ1เซนนะครับผม หมายถึงว่านะครับผมถ้าไอ ไม่ใช่ว่าถ้าเกิดบัญชีนี้นะครับมันเห็นมันบวก10อย่างนี้นะครับมันก็บวกแค่1จุดเองครับบวก1จุดแล้วมันก็จะเป็นแค่1จุดจุดละ1เซน นะครับผม หลักการคิดประมาณนี้นะครับผมส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะครับ หมายถึงว่าทศนิยม5ตำแหน่งเนี่ยเราไม่นับแล้วกันนะครับผมนะครับให้เข้าใจประมาณนี้นะครับแต่โดยหลักส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะใช้กันทศนิยม5ตำแหน่งกันอยู่แล้ว แล้วผมก็จะสอนให้ใช้ทศนิยม5ตำแหน่งนะครับเพราะนะครับ ราคาที่เราได้นะครับมันเป็นการส่ง ออเดอร์เข้าตลาดโดยตรง นะครับผมแล้วก็ spread มันก็ต่ำนะครับแล้วมันจะมีคอมมิชชั่นลบเห็นไหมครับคอมมิชชั่นของบัญชีนี้นะครับจะติดลบ เห็นไหมมันจะมีคอมมิชชั่นลบนะครับซึ่งมันจะไปแทนที่ค่า spread นะครับแต่ถ้าเป็นสี่ตำแหน่งเนี่ยจะไม่มีคอมมิชชั่นลบนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้รายละเอียดแล้วกันนะครับผมโอเคนะฮะสำหรับตอนนี้เรื่องทศนิยมสี่ตำแหน่ง5ตำแหน่งก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนคงจะเข้าใจนะครับเดี๋ยวมันจะซึมซับไปเองเนาะนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ